เอ็งไปที่โบสถ์นะ หยิบบาตรน้ำมนต์มาให้ข้าที แล้วตามไปที่ศาลานะ อ้าวแม่จัน เป็นอะไรล่ะ จู่ๆก็ร้องไห้ขึ้นมา อย่าเพิ่งท้อสิ ไอ้มิ่งมาพอดีเลย น้ำฝนไม่มี แต่น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ยังอยู่ ขอให้พวกเราช่วยกันอธิษฐานให้พระคุ้มครอง แล้วก็ประทานความเมตตาให้พวกเรา เอาเข้ามาเข้ามา เดี๋ยวหลวงตาจะพรมน้ำมนต์ให้ เข้ามาโยมจันโยมผู้ใหญ่ ทีนี้ก็ทยอยกันเข้ามา อาตมาจะสวดให้พรทุกคนนะโยม